เชียงใหม่ จัดแข่งขันรำวงประยุกต์แม่บ้านท้องถิ่นท้องที่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อค่ำวันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่เวทีกลางในงานฤดูหนาว นางสาวเชียงใหม่และงาน OTOP ของดีเมืองเชียงใหม่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายนิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวร ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่พร้อมด้วยนางกุสุมาล พงษ์สิทธิถาวร นายกเหล่ากาชาดจังหวัดเชียงใหม่ เปิดการประกวดรำวงประยุกต์ แม่บ้านท้องถิ่นท้องที่ ซึ่งสำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจังหวัดเชียงใหม่ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ร่วมกันจัดขึ้นภายในงานฤดูหนาว นางสาวเชียงใหม่และงาน OTOP ของดีเมืองเชียงใหม่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน รวมถึงเป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์และส่งเสริมสุขภาพของประชาชน ทั้งยังเป็นการสืบสานรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนและการอนุรักษ์วัฒนธรรม ด้านศิลปะการแสดงของประชาชนให้เป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลาย สำหรับการประกวดรำวงประยุกต์แม่บ้านท้องถิ่นท้องที่ในครั้งนี้มีทีมรำวงจากอำเภอต่างๆที่เข้าร่วมการประกวดแข่งขันจำนวน สิบสี่ ทีม ซึ่งจะดำเนินการแข่งขันการประกวดรอบคัดเลือกในวันที่ สิบสาม ถึงวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน เจ็ด ทีม โดยจะคัดเลือกและตัดสินให้ทีมที่ผ่านเข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศวันละ สี่ ทีม รวมเป็น แปด ทีม เพื่อเข้าไปประกวดการแข่งขันต่อในรอบชิงชนะเลิศในวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต่อไป ทรงศักดิ์พรหมเอี่ยม ชัยนรงค์อนันทปัญญาสุด ศูนย์ข่าวภาคเหนือรายงาน